อยากได้เคล็ดลับสั่งจิต สั่งจิตยังไงให้มีความสุขแม้ในวันที่ยังไม่สมหวัง เราต้องเข้าใจกระบวนการทำงานของจิตก่อน จิตทำงานตามคำสั่งของเรา ทุกๆคำสั่งเขาทำตามทั้งหมด ถ้าเป็นมนุษย์คำสั่งนี้ฉันไม่อยากทำเราก็ไม่ทำใช่ไหมคะ แต่จิตไม่ใช่ เขาทำตามคำสั่งเราทุกๆคำสั่ง นี่คือการทำงานของจิต เพราะฉะนั้นถ้าเราปรารถนาที่จะสั่งจิตต้องเริ่มจากตัวเราก่อน เคล็ดลับการสั่งจิตให้มีความสุขอย่างแรกเลย เราต้องรู้สึกมีความสุขก่อน เพราะจิตทำงานตามคำสั่งของเรา ถ้าเรามีความสุขจิตก็มีความสุขเหมือนกัน เราต้องเริ่มมีความสุขให้ได้ด้วยตัวของเรา มีความสุขต่อทุกสรรพสิ่ง มีความสุขในทุกๆวัน เราต้องสะสมสิ่งนี้ให้ได้ก่อน ค่อยๆสะสมไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด เมื่อวันเวลาผ่านไป การสะสมความสุขจะเริ่มขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อยู่ดีๆเราก็สุขได้ด้วยตัวของเราเอง แบบที่ไม่ต้องให้ใครมาสร้างความสุขให้กับเราเลย อย่าเป็นแบบนั้น เพราะเรากับจิตเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย นั่นก็คือเป็นความสุข ในวันที่ออกไปยังโลกมายาแล้ว ยังไม่สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ยังไม่ได้รับในสิ่งสิ่งนั้น เราจะฝึกยังไงให้เรายังคงมีความสุขอยู่ ในวันที่ยังไม่ได้รับครูตั้งคำถามให้เราตอบต่อตัวเราเองคำถามก็คือ ในวันที่เราออกไปยังโลกมายาแล้ว เรายังไม่สมหวัง เรายังไม่ได้รับในสิ่งสิ่งนั้น ณตอนที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น เรารู้สึกยังไง เรารู้สึกว่าไม่สมหวังใช่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ เท่ากับเราสั่งจิตให้ไม่มีความสุข ให้รู้สึกยังไม่สมหวัง เรารู้สึกไม่มีความสุขใช่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ เท่ากับเรากำลังสั่งจิตให้ไม่สมหวังและไม่มีความสุข เพราะจิตทำงานตามคำสั่งของเรา ถ้าปรารถนาที่จะให้ตัวเองมีความสุขได้ แม้กระทั่งวันที่ยังไม่สมหวัง วันที่ยังไม่ได้รับ เราต้องรู้สึกให้ได้ก่อน ว่าฉันได้รับแล้ว ฉันสมหวังแล้ว ณ ตอนที่ยังไม่ได้รับนั่นแหละค่ะ ตอนที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาแล้วคำตอบที่อยู่ตรงหน้าคือไม่สมหวังยังไม่ได้รับ ณ ตอนนั้นอ่ะจงรู้สึกให้ได้ว่าสมหวังแล้วได้รับเรียบร้อยแล้ว ส่งคำสั่งนี้ลงไปยังจิตฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจิตจะรับทราบเองว่าคุณสมหวัง คุณมีความสุข คุณได้รับแล้ว จะนำพาให้เราสมหวังมีความสุขและได้รับแล้วจริงๆในโลกมายา ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งหมดทั้งสิ้น ว่าเรารู้สึกยังไง เราคิดยังไง เพราะจิตทำงานตามคำสั่งของเรา สั่งจิตให้มีความสุขให้ได้ แม้ในวันที่ยังไม่สมหวังยังไม่ได้รับคำตอบก็คือ ในวันที่ยังไม่ได้รับ ในวันที่ยังไม่สมหวัง ให้รู้สึกให้ได้ว่าฉันได้รับแล้ว ฉันสมหวังดังใจปรารถนาเรียบร้อยแล้ว ฉันได้สิ่งสิ่งนั้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนำไปฝึกฝนนะคะสำหรับเจ้าของคำถามนี้ ฝึกสั่งการลงไปว่าฉันสมหวังดังใจปรารถนาฉันได้รับแล้วเป็นที่เรียบร้อยในตอนนี้ แล้วเดี๋ยวจะได้รับจริงๆในโลกมายา แต่ต้องฝึกอย่างต่อเนื่องนะคะ